สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้ว เห็นหัวข้อคลิปแล้วก็เข้ามาเลยใช่ไหมล่ะจ๊ะ คลิปนี้นะคะ แก้วได้ทำเห่อไว้แล้วก็หายไปนานแล้วจริงๆ คือนานมากนะ ถ้าใครดูคลิปเห่อเมื่อตอนครั้งที่แล้วนะคะ จะบอกว่าเสื้อผ้าเซตนั้นแม่อีฉันนั้นยังไม่ได้เอาไปขายเลยแต่อย่างใดนะคะกองอยู่ตรงห้องตรงนี้นะคะ เป็นถุงดำแบบนี้แบบนี้เลยนะคะ ด้วยความที่เราก็เก็บอันเก่าเพื่อที่จะเอาไปให้แม่ขายที่แถวบ้านใช่ไหมแบบถูกๆอะไรอย่างเงี้ยซื้อใหม่เพิ่มเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปงานไปนู่นไปนี่ แต่ว่าจะบอกว่าเสื้อผ้าที่แก้วซื้อราคาไม่แพง เพราะว่าแก้วเป็นคนที่ไม่ได้ติดแบรนด์แล้วก็ชอบเดินพวกตะวันนานะคะ แล้วก็แฮปปี้แลนด์เดอะมอลล์บางกะปิบ้างนั้น แล้วก็ยูเนียนมอลล์เพิ่งมา อินกับยูเนียนมอลล์นะ เพราะว่าเสื้อผ้านางก็แบบมีให้เลือกหลากหลายอะไรเงี้ย ก็รองเท้าสวยๆทั้งนั้นนะคะ ซื้ออยู่แค่แถวอันนี้ราคาก็จะอยู่ที่หลักร้อยนะคะ ไม่ถึงพัน ถ้าใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ดูก็อาจจะแบบ ซื้อไม่ได้ ก็แค่ดูเอาเพลินแล้วกันเนาะว่าอีฉันเนี่ยตำอะไรมาบ้าง คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงเปิดเทอม คือช่วงแบบประถมนิเทศอะไรเงี้ยแล้วแก้วแบบอยู่หอแถวมอ เพราะว่ายังไม่ได้ย้ายหอใช่ไหมเรียนจบแต่ยังไม่ย้าย เพราะว่ามันถูกจะมีเสียงเด็กแว้นบ้าง เป็นบางอารมณ์นะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายตอนแบบถ่ายตอนไหนก็มาตลอดเลยนางชอบมาแทรกอะไรอย่างเงี้ยแก้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะถ้ามีเสียงแทรกระหว่างคลิปอะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านนะจ๊ะเพราะว่าเปิดเทอมแล้วก็เข้าใจเด็กวัยรุ่นนิดนึงแก้วจะมาเห่อทั้งหมดเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าจิปาถะบ้างนะคะ ของที่แก้วจะเอามาเห่อทั้งหมดนี้นะคะ หรือว่าเสื้อผ้าหรือรองเท้าก็อาจจะเห็นไปใน Instagram แล้วก็ Facebook FanPage แล้วนะคะ คือถ้าใครอยากเช็คหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองไปดูก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมผมอยู่สั้นขึ้นเรื่อยๆอีกหน่อยจะอยู่นี่แล้วติดติ่งนะคะเอามันสบายผม อันนี้ก็แบบไปตัดมาเพิ่มอีกแล้วจากคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบใครที่ไม่ได้สังเกตก็อาจจะดูไม่ออกว่าผมแก้วมันสั้นลงนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเริ่มเห่อกันเลย เราจะมาเริ่มที่อะไรก่อนดี อยากดูอะไรอ่ะ เสื้อก่อนละกัน เสื้อมีไม่กี่ตัวนะคะ ที่สอยมาใหม่นะคะ จริงๆแล้วตัวแรกก่อนเลย อาจจะย้ำนิดนึง แล้วก็จะบอกว่าอาจจะได้กลิ่นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าบางตัวยังไม่ได้ซักนะคะ ก็อาจจะแบบมีกลิ่นลอยไปติดจมูกทุกคน อันนี้ก็เวอร์ไป ตัวนี้อาจจะเห็นแล้วว่าใส่ไปในคลิปเกาหลี ใครที่ดูในช่องหลักก็จะเจอเป็น คลิปเปิดกระเป๋านะคะ อันนี้ใส่ไปที่ประเทศเกาหลีมา เพราะว่าอยากได้อะไรลุคที่เหมือนนางเอกเกาหลี เราก็เลยซื้อเป็นลายสกอต อันนี้ซื้อที่ยูเนียนมอลล์นะ ประมาณ200 จะบอกว่าตะวันนาถูกกว่าตะวันนา160 ก็แบบ อะไรอ่ะนั่นแหละแต่ว่าซื้อมาแล้วนะคะก็ใส่ดีมันเป็นเสื้อแบบมันไม่ปิดพุงอ่ะมันจะเห็นพุงนิดหนึ่งเวลาเดินก็ต้องคำแมวอย่างที่บอกว่าใส่ไปเกาหลีวันแรกนะคะใครที่ดู vlog ก็จะเห็นเสื้อตัวนี้เต็มๆถ้าใครที่งงว่า vlog คืออะไรก็ไปติดตามที่ช่องแก้ว Vlog นะคะเป็นคลิปเป็นช่อง YouTube รองของแก้วนะคะที่ท่องเที่ยวไปเที่ยวบ่นๆอะไรอย่างนี้แล้วก็พาไปเที่ยวเวลาแก้วไปนู่นนี่นั่นไม่ได้มานั่งคุยอยู่แต่ในกรอบห้องแบบนี้นะคะก็ไปติดตามกันได้ในช่องแก้ว Vlog ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะอันนั้นเป็น channel รองก็ขอให้คนที่ไปดูแบบชอบจริงๆแล้วกันชอบอะไรบ่นๆอะไรเงี้ยนะมาต่อกันที่ตัวต่อมานะคะอันนี้เป็นเสื้อที่สั้นเหมือนกันไม่ยาวมากแล้วก็เป็นแขนที่มันเป็นสไตล์แก้วที่มันต้องผ่าตรงนี้แก้วก็ไม่รู้ว่าทำไมเป็นสไตล์ไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันมีขายเยอะเสื้อแบบนี้ก็เลยแบบเห็นแล้วมันแบบชอบอะไรเงี้ยมันแลสบายสบายตรงนี้แล้วก็สบายแขนมันใหญ่ๆนะคะอันนี้ซื้อมา80 บาทนะจะอยู่นี่ ซื้อตรงที่ Happy Land ใครที่อยู่แถวเดอะมอลล์บางกะปิเงี้ยก็จะรู้ว่า Happy Land ห้าง Happy Land ข้างๆเวลาวันก็ไม่แน่ใจว่าวันอะไรเนี่ยมันจะมีตลาดนัดคล้ายๆตลาดนัดนะเสื้อผ้าก็มีมือสองมือหนึ่งเป็นมือหนึ่งแต่ว่าราคาถูก80 บาทต่อมานะคะอันนี้เป็นเสื้อซื้อที่ห้างเขาเรียกน้อมจิตนะคะตรงข้ามกับ Happy Land Center อันนี้เป็นเสื้อ มันมีความเก๋คือเขามีลายแล้วเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะผ้าชีฟองหรือผ้าอะไรไม่รู้ฟุ้งฟิงฟ่องฟองตรงนี้นะคะซื้อมา200 บาทนะอันไหนที่จำราคาได้ก็จะบอกแต่อันไหนที่จำราคาไม่ได้ก็จะไม่บอกเนาะเพราะว่ามันนานแล้วนะคะอันนี้200ต่อมาอันนี้เป็นเสื้อที่ซื้อไปเกาหลีแหละอันนี้ซื้อในเดอะมอลล์นะคะจะบอกว่าตั้งแต่กลับมาจากเกาหลีก็ยังไม่ได้ซักตัวนี้เลยอะ <laughs> นี่นะคะเป็นเสื้ออะสั้นๆนั่นแหละสไตล์ชานนะคะเป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อเชิ้ตแต่ว่ามันสั้นนะคะอันนี้ก็ใส่ไปเกาหลีวันที่2ซื้อมา200 บาทนะคะตัวแล้วก็ต่อมาอันนี้ล่าสุดเลยคลิปเปิดกระเป๋านะคะนี่ซื้อมา200เหมือนกันร้านเดียวกันนะคะคือเป็นร้านที่อยู่ในเดอะมอลล์แต่ว่าอยู่ชั้น2แถวแถว H&M อ่ะแถวแถวนั้นนะคะเป็นผูกเอวอันนี้คือมันแบบค่อนข้างออกไปทางทะเลนิดหนึ่งแก้วก็เลยเอาไปใส่ที่ไปที่หัวหินนะคะแล้วก็มีผ่าตรงนี้แล้วจะบอกว่าแขนใหญ่มาก คือมันเป็นแขนกุดนั่นแหละแต่ว่ามันมีแบบชายตรงนี้ผ่าออกมาคือทำไมถึงชอบสไตล์นี้รู้และทำไมถึงชอบเพราะว่าบางทีเสื้อมันเป็นแขนกุดใช่ไหมแขนกุดอันนี้คือแขนแบบไม่มีแขนเสื้อไม่มีแขน แล้วพอเวลาแก้วอ่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่าแขนใหญ่ขาใหญ่นะคะหน้าก็ใหญ่ด้วยพอเวลามันมีตรงนี้มาแล้วมันทำให้เราดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเพรียวหรือเปล่าอันนี้คือคิดไปเองเดี๋ยวจะให้ดูว่าใส่แล้วมันจะเป็นแบบประมาณเนี้ยคือมันก็จะปิดช่วยปิดแขนเนี่ยเห็นไหมแขนแก้วใหญ่มากแล้วคือมันก็จะช่วยพรางตรงนี้เราได้แก้วก็เลยชอบใส่อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าใส่แบบอื่นก็ได้ใส่แขนกุดก็ได้ใส่ได้หมดแต่ว่าส่วนตัวถ้าซื้อเองก็จะชอบอะไรที่มันมาปิดบังแขนนิดหนึ่งนะคะประมาณนี้ตัวนี้เห่อเลยก็ได้อันนี้เป็นเดรสนะคะซื้อมาร้านเดียวกันร้านในเดอะมอลล์นะคะก็เป็นร้านที่แก้วชอบไป ดูบ่อยๆเพราะว่ามันเย็นบางทีตะวันนาอย่างเงี้ยโซนหลังๆมันจะร้อนมากแต่ว่าถ้าในเดอะมอลล์ร้านเนี้ยคือมันเย็นแล้วเลือกได้สบายไงอันนี้ก็ซื้อมาตัวละ250มันเป็นเดรสยาวๆเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นผ้ารูๆแบบเนี้ยคือถ้าใส่อย่างเดียวเสื้อในโผล่อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เลยมีเป็นสายเดี่ยวเสียวหลุดมาให้นะคะอันนี้250เป็นเดรสยาวก็หมดไปแล้วสำหรับเสื้อเดี๋ยวเอามาเป็นกางเกงก่อนละกันอันนี้ซื้อที่ยูเนียนมอลล์นะ200 บาทอาจจะเห็นว่าดำนิดนึงเพราะว่าตั้งแต่เกาหลียังไม่ได้ซักเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่อีกเลยนะคะสำหรับอันนี้ไม่แน่ใจว่าใครหาโซนไหนได้แต่แก้วหาโซน200ได้คือมันชั้นบนสุดเป็นร้านที่น่ารักกันเองคือเขาให้ลองหลายรอบมากแต่แก้วจำไม่ได้คือว่ามันอยู่ตรงไหนนะไปนานแล้วอันนี้200แล้วซื้อมา2ตัวเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะคะอันนี้ไปใส่ไปในที่ไปเกาหลีมาทั้ง2ตัวเลยนี่ใส่ไปอันนี้ใส่กลับนะคะเพราะว่าตอนที่ไปเกาหลีตอนนั้นมันไม่หนาวเลยมันร้อนโอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้มาซื้อที่ ตลาดนัดแฮปปี้แลนด์คือตลาดนัดแฮปปี้แลนด์ก็คือข้างๆแฮปปี้แลนด์บอกไปแล้วอันนี้ก็200เหมือนกันเป็นกางเกงสีดำจะบอกว่าแม่ค้าบอกว่าเฮ้ยไซส์ M ใหญ่ไปไหมจะบอกว่าไซส์ M ยังฟิตเลยค่ะนี่คือไซส์ M นะคะคือเอวแก้วอ่ะโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรกับช่วงเอวนะคะจะมีปัญหากับช่วงขาตลอดนะคะอันนี้ก็ใส่เป็นปกติก็ได้ไม่ต้องใส่แบบว่าใส่ไว้ข้างในก็ได้คือใส่เป็นเกงยีนปกติแต่คือมันจะรู้สึกอึดอัดไปนิดนึงแล้วมันก็จะมีแบบเซ็กซี่นะยูดูนางขาดนางขาดนางขาดนะคะประมาณนี้200เหมือนกันนะคะชิ้นน้อยนิดก่อนนะคะอันนี้เป็นชุด เขาเรียกว่าเป็นชุดใครเห็นแล้วก็อาจจะแบบคือถ้าใครที่ดูในแก้ว vlog ก็จะเห็นว่าแก้วใส่ชุดนี้นะคะไปงานของคามาดที่แก้วได้ที่2นะอันนี้เป็นเสื้อจริงแล้วมันใส่อย่างเงี้ย แต่คือแม่ค้าบอกใส่อย่างเงี้ยแต่คือเขาเรียกว่าอะไรอะช่วงไหล่แก้วอะมันแบบเขาเรียกว่าไหล่มันเล็กอะคืออ้วนแต่ว่าตรงเนี้ยมันเล็กอะพอใส่มันก็แบบลังๆแก้วก็เลยใส่เป็นแบบอย่างนี้นี่เปิดอย่างนี้นะคะก็น่ารักดีกับกางเกงกระโปรงแต่คือมันเป็นกางเกงแล้วจะบอกว่าขามันใหญ่ ใส่สบาย <laughs> ชุดหนึ่ง250 บาทถูกเวอร์ก็เดี๋ยวพวกชุดพวกนี้ก็จะโละให้แม่ขายทั้งหมดแหละแต่ว่าเอามาเห่อก่อนนะคะโอเคต่อมาอันนี้เป็นชุด แบบนี้อันนี้250อันนี้ซื้อไกลนิดหนึ่งซื้อบางนา นะคะไม่แน่ใจว่าตัวนี้เอามาเห่อไปหรือยังนะแต่คือมันเป็นชุดแบบนี้นะคะน่ารักมากใส่แล้วมันฟุ้งฟิงกางเกงนั่นแหละเป็นลายเดียวกันแต่แก้วยังไม่เคยใส่เป็นชุดเลยนะคะเป็นชุดแบบนี้เคยใส่แต่ใส่แยกอันนี้ซื้อมา250เหมือนกันอันนี้มันเป็นเสื้อข้างในก่อนเป็นสั้นๆอันนี้เป็นครอปแบบนี้หรือว่าใส่แบบนี้ก็ได้แล้วแต่สไตล์คนนะคะพ่วงมาด้วยเอี๊ยมสีดำคลาสสิกแต่ว่ามีคิตตี้อันนี้ซื้อที่ตลาดนัดแฮปปี้แลนด์แก้วขอเรียกมันว่าเป็นตลาดนัดละกันมันมีแบบ2สีอ่ะแต่แก้วซื้อสีดำมาอื่นนะคะอันนี้มันจะสั้นนิดหนึ่งแก้วไม่เข้าใจแก้วเตี้ยแล้วนะคือสูงแค่160อันเนี้ยเตี้ยแล้วแล้วป้อมด้วยแต่เสื้อผ้าบางทีอ่ะมันสั้น มันสั้นขึ้นอีกแล้วถ้าสูงกว่านี้ใส่อะจะเป็นยังไงนะคะแต่ถ้าเตี้ยกว่านี้คือมันก็น่ารักกุ้งกิ้งแต่คือแก้วใส่มามันขึ้นมาเหนือเข่าประมาณเนี้ยคืบหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งประมาณนี้เลยนะมาที่2ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปเดทนะคะอันนี้อาจจะเห็นในคลิป แต่งหน้าเกาหมีเกาหมีเกาหมีก็มีเกาหมีก็มีเกาหมีนะคะเกาหลีของเรานั่นเองนะคะอันนี้เป็นเสื้อคลุมที่แก้วซื้อไปใส่ที่นู่นนะคะซื้อมาตัวละ200 บาทที่ห้างน้อมจิตก็คือตรงข้ามกับ Happy Land Center นั่นเองคือหลายคนพอบอกสถานที่ใครที่ไม่ได้อยู่ในแถวนี้ก็อาจจะงงแต่ก็บอกไว้เผื่อใครที่อยู่อาณาเขตแถวนี้นะคะเราพวกเดียวกันนะคะลาดพร้าวนะคะโอเคอันนี้ก็ซื้อมา200 บาทอันนี้เป็นสีดำแล้วก็มี detail เก๋ๆตรงนี้คือ มันจะเป็น หมุดนะคะอ่ะมันจะเป็นหมุดแบบนี้นะคะตรงทั้งเสื้อเลยทั้งเสื้อคลุมเลยนะคะก็เป็นเสื้อคลุมไว้ใส่อันนี้คงไม่ได้เอาไว้ขายหรอกเพราะว่าเอาไว้ใส่คลุมได้อยู่นะจ๊ะแว้นมาแกแว้นมาแก <laughs> โอเคหมดไปแล้วสำหรับเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วก็เป็นชุดที่มันเป็น2ท่อนนะคะเดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นชุดเดรสแล้วแต่ว่าก่อนที่จะไปเดรสก็จะเห่อนี่ก่อน คือจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้แต่แก้วหยิบมาแค่นี้ไอ้ที่ไม่ซักก็อีกเยอะเลยคือช่วงนี้แก้วจะบอกว่าแก้ว healthy สุขภาพมากไม่ใช่นะคือแก้วเข้าฟิตเนสนะคะตอนนี้จริงๆแล้วห่างหายจากการเข้าฟิตเนสมานานมากไม่ใช่ไม่เคยเข้านะไม่ใช่ไม่เคยรักสุขภาพนะคือห่างหายไปนานมากคือเคยเล่นเมื่อตอนปีหนึ่งตอนปีหนึ่งยังไม่ได้ทำคลิปทุกคนก็เลยยังไม่รู้ว่าเฮ้ยสุขภาพมาก่อนนะคะมาเข้าอีกรอบหนึ่งคือหลังเรียนจบนะคะก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากผอมแค่อยากเป็นหมูที่แข็งแรงแค่นั้นเองจริงๆมันเป็นผลพลอยได้ถ้าเราผอมคือทำใจไม่กินไม่ได้จริงๆนี่พูดเลยคือกินแม็กทุกวันอะก็ถ้าเราไม่ทำอะไรกับร่างกายเลยกินอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราอาจจะเป็น ไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะแก้วก็อาจจะไม่ได้มาทำคลิปนะคะแก้วก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเรากินเราก็ต้องออกด้วยนิดหนึ่งก็ยังดีวิ่งไปครึ่งชั่วโมงไม่ได้วิ่งหรอกเดินๆวิ่งๆเงี้ย100 แคลเองแต่กินอะไม่ถึง5 นาที1,000 แคลบางทีก็ท้อใจนะแต่ก็นั่นแหละเพื่อสุขภาพก็ออกไปก่อนนะคะอ่ะมาเข้าเรื่องเถอะเข้าเรื่องอันนี้ก็เป็นกางเกงที่ซื้อมานะคะอันนี้เป็นน้องเป็ดอันนี้ซื้อที่ร้านร้อยเดียวที่ตะวันนาหลายคนก็ไปตามสอยกันมาบ้างแล้วนะคะบางทีก็หาพิกัดจนเจอแล้วนี่ก็เป็นกางเกงไว้ออกกำลังกายนะคะตัวละ100นี้เป็นกางเกงแบบเมื่อกี้แหละแต่ว่าชอบตรงนี้นะคะเรารู้สึกว่าเราเป็นหมูที่แข็งแรงถ้าเราใส่อันนี้แล้วก็ไปวิ่งนะคะจริงๆเราไปเดินไม่ได้เรียกไปวิ่งหรอกไปเดินบนลู่วิ่ง <laughs> จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่ซื้อมีประมาณสอยมาประมาณ10 กว่าตัวคือมันเป็นกางเกงเขาเรียกเกงแล็กกิ้งปะแบบเนี้ย คือก็จะบอกว่าใส่แบบนี้แล้วมันรู้สึกวิ่งสะดวกวิ่งสบายเดินออกกำลังกายสบายกว่ากางเกงที่มันเป็นกางเกงวอร์มหรือว่าอะไรเงี้ยมันบางทีแก้วขาใหญ่มันจะติดขาแต่แบบเนี้ยคือมันไม่ต้องห่วงว่ามันติดขาอันนี้เป็นแบบ3ส่วนไม่ถึงกับยาวมากนะคะขาแบบเนี้ย โอเคก็ซื้อมาประมาณ10 ตัวได้แล้วนะคะ ก็มีหลายสีแต่ว่าส่วนใหญ่จะสีดำเยอะนิดหนึ่งแล้วก็ sport bra ก็ซื้อตัวละ100กว่าบาทนะคะถึงว่ามันจะไม่กระชับแต่มันก็เฮ้ยมันก็โอเคอยู่นะซื้อมาหลายตัวเพราะว่าบางทีไม่ชอบซักเสื้อผ้าโอเคหมดไปแล้วนะคะสำหรับช่วงบนช่วงล่างนะคะต่อจากนี้จะเป็นเดรสนะคะมีประมาณเยอะเหมือนกันตัวแรกนะคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าก็เป็นเดรสที่มันแบบค่อนข้างจะเป็นแบบเรียบร้อยมากนะคะอันนี้แก้วก็ใส่ไปแล้วซื้อมา200 บาทต่อมานะคะตัวนี้ซื้อมา150 บาทเองใส่ไปในคลิปเหอะที่แล้วนะคะ นี่นะคะเป็นเดรสลายดอกแล้วก็มันจะเป็นลูกไม้ตรงนี้แบบนี้เวลาใส่นะคะก็ต้องใส่เสื้อที่ไม่มีใส่เสื้อในนะคะมันก็จะเซ็กซี่ดีนะคะแล้วพองๆตรงนี้แต่แก้วติดนิดหนึ่งคือมันสั้นมากคือมันสั้นเหนือเข่ามาแบบปิดกางเกงเราแค่นิดเดียวเองอะตัวเนี้ยให้แม่ไปขายต่อให้คนที่หุ่นเล็กๆกว่านี้นิดหนึ่งแล้วค่ะอันนี้เป็นเดรสสีขาวเพราะว่าจะไปงานฮาดะลาโบแล้วตอนนั้นก็ไปเลือกก็คือซื้อมาแบบเยอะมากสีขาวมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวที่ใส่อยู่หน้าคลิป Going Born นะคะก็คือนั่นแหละตัวนั้นที่เลือกใส่ตัวนี้ก็เลยยังไม่ได้ใส่นะคะเทลลูกไม้แบบนี้นะคะซื้อมา200 250ไม่ใช่200ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยมันคันอ่ะคือลองใส่แล้วมันคันนะคะอันนี้ซื้อมา200 บาทเป็นเดรสที่มันใหญ่นิดหนึ่งมันแก้วก็ตื่นเต้นมากที่ว่ามีชุดอะไรที่มันใหญ่กว่าแบบใส่แล้วแก้วดูหลวมอะคือแบบเฮ้ยตัวนี้เว้ยใส่แล้วเราดูหลวมมันเป็นไซส์ปกติไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่อะก็เลยแบบตื่นเต้นสีแบบนี้แหละแบบที่เห็นเนี่ยแหละสีน้ำเงินแล้วก็เป็นลาย paint แบบนี้เป็นลายดอกกุหลาบนะคะอันนี้ซื้อมา200 บาทตรงนี้มันเป็นผ้าชีฟองมันใส่เข้าไปข้างในแล้วรู้สึกมันคันนิดหนึ่งใครที่แบบจะซื้อเป็นเอาลองจับดูถ้าเป็นผ้าชีฟองมันจะคันอะแก้วรู้สึกอันเนี้ยคันนะคะแต่ว่ามันแล้วแต่คนไงเพื่อนแก้วก็ใส่แต่ว่านางไม่คันก็เลยแล้วแต่คนอ่ะต่อมาสีขาวอีกแล้วช่วงนี้รักความสะอาดหรือยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นผ้าลูกไม้เป็นแขนกุดสีขาวแบบนี้อันนี้รู้สึกจะซื้อมา100 เดียวนะจ๊ะนี่ไงตัวนี้ไงที่ใส่ไปทะเลทะเลกลิ่นทะเลยังติดอยู่เลยนะคะอันนี้ซื้อมาที่ตะวันนา250คือมันใส่แล้วมันน่ารักมากมันใส่แล้วดูมีเอวเพราะว่ามันจำเอวตรงนี้นะคะแล้วก็ระบายตรงข้างล่างทิ้งตัวอันนี้ซื้อมาจาก ยูเนียนมอลล์อันนี้200เป็นเดรสสีฟ้าแบบนี้ทรงตรงนะคะแล้วข้างหลังเขาก็จะมีลูกเล่นเก๋ๆคือเป็นแบบเป็น paint ลายสับปะรดแบบนี้ตอนนั้นเขาให้ใส่ชุดเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเราก็เลยตัวนี้ก็คล้ายญี่ปุ่นอยู่นะอันนี้เป็นเดรสธรรมดาคอมันไม่ได้เป็นคอปกติอะคอมันเป็นแบบเนี้ยนะจ๊ะ ผ้านิ่มมากใส่สบายอันนี้น่าจะเก็บไว้ใส่อีกนะคะอันนี้ตัว200 บาทซื้อที่แฮปปี้แลนด์อันนี้ก็เหมือนกันร้านเดียวกันนะคะอันนี้ก็ 200นะคะ อันนี้มันเป็นคล้ายๆเดรสแต่มันสั้นนิดหนึ่งใส่กับกางเกงแล้วกางเกงโผล่นะคะ แต่ว่ามันใส่สบายอันนี้ไว้ใส่ไปไหนไปไหนมาไหนได้ เก็บไว้ใส่หลายๆรอบได้ ไว้ใส่แถวนี้ ไว้ใส่ไปเดินห้างที่เดอะมอลล์เงี้ย มันใกล้ๆมันไม่ต้องแต่งตัวนะคะ คือมันเหมือนบ้านเรา อันนี้นะคะ เป็นชุดแบบนี้ คือทรงมันเก๋ดีอะถ้าหลายคนเห็นนะ โอเค200 บาท เป็นเดรสแดงๆแบบเนี้ย ซื้อมารู้สึกจะ200 บาทนะคะ ก็ไปใส่ไปใน vlog แล้วไปงานอะไรเงี้ย คือถ้าใครติดตามใน Instagram หรือว่า FanPage ก็จะเห็นพวกชุดพวกนี้แก้วใส่ไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นชุดสีเขียวแหวกแนวนิดนึง คือสีแหวกแนวนะ แต่ทรงยังเหมือนเดิม เขียวอันนี้ซื้อมา200 บาท จริงๆแล้วเขามีเป็นเชือกให้ผูกเอวด้วย แต่คือแก้วไม่ต้องผูกหรอก แก้วไม่ชอบอะไรที่มันรัดพุงอะไรเงี้ย กินไม่สะดวก โอเค อันนี้200 ต่อมาอันนี้เห่อไปยังอะ นี่ซื้อมา200 บาทนะคะ เป็นเสื้อผ้าแขนแบบนี้นะคะ ใส่ไปงานของนีเวียมาแล้วก็ได้ลงข่าวด้วย ต่อมานะคะ อันนี้ขำมาก อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อเอง แต่แก้วอยากเอามาเห่อนะ อันนี้พี่ลิกเขาซื้อมาเขาเลือกมาที่ร้านร้อยเดียว แล้ววันนั้นก็มาเดินเดินเล่นกัน แล้วทีนี้ลองที่ห้องแก้วนั่นแหละ เอาไปใส่ จากนั้นค่ะเดินออกมาค่ะ มันเป็นชุดแบบนี้ให้ดูก่อน นี่นะคะ เสื้อแขนกุดธรรมดา แต่ว่าเป็นกางเกง ยาวๆ แล้วก็จ้ำเอวแบบนี้นะคะ จะบอกว่ามันเตี่ยวมาก คือเตี่ยวถึงขั้นแบบเป็นรูปแบบเนี้ย <laughs> นั่นแหละเขาก็เลยแบบเฮ้ยพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาไป พี่ฝากให้คนที่ตัวเล็กกว่าพี่ใส่นี่ค่ะอันนี้ก็มั่นหน้าคือลองเอาไปใส่เตี่ยวพอกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ขายให้คนที่ตัวเล็กๆเขาใส่เอวมันเล็กๆหรือว่าอะไรช่วงตัวเล็กๆอะมันจะไม่เตี่ยวแต่คือถ้าเป็นคนช่วงตัวยาวด้วยแล้วก็อะไรเงี้ยมันก็เลยเตี่ยวมากเฮ้ยจะหมดแล้วอันนี้คือพูดเร็วเหมือนกันนะต่อมาตัวนี้นะคะเป็นชุดที่มันน่ารักมุ้งมิ้งมากซื้อมาที่ตะวันนานะมันจะมีร้านหนึ่งที่มันเป็นร้านที่แบบมีเอกลักษณ์ของเขาเองคือมันจะเป็นแบบชุดที่ค่อนข้างจะเป็นแบบคาวาอิคาวาอิแบบแบ๊วๆอ่ะอันนี้ก็ซื้อมา250คิดดูถ้าคนที่สูงมากกว่า160อ่ะใส่แล้วมันคงแบบเติมมากๆจริงๆนะคะแต่ว่าน่ารักดีนะคะแล้วก็สีก็ชอบสีม่วงนะคะแบบนี้น่ารักอย่าดมนะยังไม่ได้ซักต่อมานะคะตัวนี้เป็นตัวที่เป็นเดรสที่มันมี detail ตรงนี้เป็นสร้อยคอติดมาเลยนะไม่ได้แบบแยกมาให้เป็นคอที่แบบคอติดกระเดือกอย่างเงี้ยหายใจไม่ค่อยออกเลยนี่นะคะเป็นแบบแขนกุดแล้วก็เป็นกระโปรงธรรมดานี้ซื้อมา200นะบิ๊กซีบางนานะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นอันนี้เป็นชุดแขนกุดธรรมดาอันนี้ซื้อที่ร้านร้อยเดียวนะคะชอบที่มันเป็นตรงเนี้ย น่ารักดีก็เลยซื้อมาอันนี้ใส่ไปแล้วอันนี้ก็ซื้อมาในราคา100 บาทแก้วไม่น่าเชื่อว่าชุด100มันจะน่ารักขนาดนี้อันนี้คือน่ารักมากอันนี้ใส่ไปงานลอรีออลมาคืออันนี้มันจะใส่แล้ว ถ้าใครที่ติดตามใน Instagram จะเห็นว่าชุดมันจะเป็นแบบประมาณนี้แล้วมันจะพองๆมากนิดหนึ่งตรงช่วงปลาย นี่ ใส่ไปเจอน้องนายมาน้องนายก็เลยอึ้งว่าเฮ้ยทำไมพี่กลมจังอะไรเงี้ย เฮ้ยคือเสื้อผ้าหมดแล้วที่เห่อไปต่อมาจะเป็นที่รองเท้าแล้วก็กระเป๋าแล้วก็หมวกนิดหนึ่งนะคะก็ไปขนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออีกไม่เยอะตั้งใจฟังหน่อยนะทุกคนโอเคอันนี้นะคะเป็นหมวกมิกกี้เมาส์นะคะอันนี้เป็นหมวกที่แก้วซื้อมาจากยูเนียนมอลล์น่ารักมากจะบอกว่าราคามันประมาณ400ตอนแรกที่ฟังราคาก็รู้สึกว่ามันแพงก็เลยเดินแวบหายไปจากนั้นคือแบบเฮ้ยใจฉันอยากได้นางมากเพราะว่าแก้วเป็นคนที่ชอบมิกกี้โดยส่วนตัวแล้วมิกกี้มินนี่หรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คลั่งถึงขั้นแบบสะสมนะแต่แบบชอบเพราะว่าอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยมันน่ารักดีนะคะหาร้านไม่เจอเดินประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าแก้วหลงอยู่แบบเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะก็เลยหาจนเจอที่แก้วใส่ไปในทริปเกาหลีของเรานั่นแหละนะคะคือแบบใส่แบบเนี้ยก็น่ารักดีเนาะมีหน้ามงหน้าม้าโอเคไม่ผิดหวังที่ซื้อมาเลยนะคะต่อมาที่กระเป๋าก่อนแล้วค่อยไปปิดท้ายด้วยรองเท้าเพราะจะหมดแล้วกระเป๋านะคะอันแรกอย่างที่บอกว่าชอบมิกกี้นะคะนี่กระเป๋าละน่ารักมากคือแบบมันเป็นเก๋ไก๋นี่เป็นลายสายรุ้งแบบนี้แก้วซื้อมาถูก100กว่าบาท150 บาทนะคะที่โลตัสเขาขายพอดีวันนั้นที่แบบกำลังจะบินเลยก็เดินไปปุ๊บเจอเฮ้ยซื้อเลยเพราะว่ามันมีหลายสีมันมีสีที่ไม่ใช่แบบเจนแลนอย่างเงี้ยแต่คือแก้วอยากได้อะไรที่มันแบบสีสันนิดนึงก็เลยซื้ออันนี้มาแล้วใช้ดีนะคือใช้พกแบบมันก็ใส่อะไรได้เยอะอะคิดว่าทนในระดับหนึ่งมันถูกแล้วก็ทนนะคะคือทริปนั้นที่ไปคือใช้ประมาณใช้วันเดียวแหละแต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังใช้อีกก็คือใส่กล้องเข้าไปใส่โทรศัพท์กระเป๋าตังค์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ยังทนบางอันที่ถ้าถูกแล้วมันไม่ทนมันก็ไม่โอเคใช่ไหมแต่เนี้ยคือถูกและทนแถมน่ารักด้วยนะคะอันต่อมานะคะมาที่กระเป๋าที่แก้วแบรนด์ที่ถอยมาช่วงนี้ต้องเรียกเป็นแบรนด์เพราะว่านี้นางมีแบรนด์มียี่ห้อนะจ๊ะนี่ค่ะอาจจะแบบไม่ได้รูปไม่ได้ทรงเพราะว่าแก้วเอาไปทับมาเพราะว่านางตกกระป๋องเพราะว่าซื้ออันใหม่มานะคะอันนี้เป็นแบรนด์ทาวินTW อ่ะใช่มันอยู่ที่โลตัสช็อปของทาวินอยู่จริงๆแล้วมันมีที่เดอะมอลล์บางกะปิด้วยนะคะเขียนว่าลดเหลือใบละ500แก้วก็เลยเฮ้ย500ก็เลยเข้าไปลองดูจริงแล้วก็เลยได้ใบนี้มาใบแรกเพราะว่ารู้สึกว่า มันแลใช้ง่ายๆดีแล้วก็มีสายก็ชอบที่มันเป็นกระเป๋าที่มีสะพายตรงนี้ด้วยแล้วก็มีแบบอย่างนี้ด้วยนะคะไว้เป็นแบบสะพายอย่างเงี้ยมันง่ายดีแก้วคิดว่าถูกนะเพราะว่ามันลดจาก1,000 กว่าบาทหรือเท่าไหร่แก้วก็ไม่รู้ราคาจริงหรอกมันอาจจะลดทั้งปีก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแก้วไม่ได้เป็นสาวที่ติดตามแบรนด์หรือว่าอะไรต่างๆนานาที่จะรู้ว่าช่วงนี้ลดช่วงนี้อะไรนะก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้เห็นแล้วมันถูกใจก็เลยซื้อมาแล้วต่อมาก็ไปเดินอีกรอบหนึ่งคือไปทุกวันแหละถ้าจะให้เข้านี่ก็คงได้ทุกวันนะถ้าเงินพออยากได้กระเป๋าสีที่มันออกครีมๆขาวๆก็เลยได้ใบนี้มาอย่างที่เห็นไปในคลิปเพอนะคะอันนี้ซื้อมา700เพราะว่ากระเป๋ามันจะเป็นทรงกว่าอันเมื่อกี้นิดหนึ่งเดี๋ยวจะเทียบให้ดูคืออันนี้มันจะเป็นแบบ ย้วยๆแต่อันเนี้ยคือมันจะเป็นทรงคือทรงยังไงคือมันเป็นทรงกว่าคือมันตั้งแล้วมันยังเป็นทรงมันไม่ย้วยนะคะอันนี้นี่คือชื่อแบรนด์นี่เป็นแบบนี้นะคะแล้วมันจะมีกระเป๋าที่เป็นแบบตรงเนี้ยพับไม่ได้คือมันจะตั้งเดทตลอดเวลาแก้วก็ไม่ชอบนะแต่อันเนี้ยคือมันแบบถ้าสมมุติเราจะสะพายอันเนี้ยแล้วตรงเนี้ยมันต้องลงไปแก้วก็เลยชอบมันมีแบบหลายรุ่นให้เลือกมากแก้วก็เลยได้ใบนี้มาจริงแล้วมันตั้งอยู่ในราคา500แก้วก็เลยเฮ้ยพี่เอาอันนี้เลยแต่ว่าพอไปคิดราคาเขาบอกว่าเฮ้ยน้องอันนี้คืออาจจะมีลูกค้าเอามาวางไว้ก็เลยเป็น700น้องเอาไหมแก้วก็เลยแบบเฮ้ยเอาก็ได้ก็เลยแบบเออชอบแล้วนี่เพราะว่าเราเลือกแล้วก็เลยแบบได้อันนี้มาต่อมาเลยละกันอันนี้เป็นแว่นตานะคะที่ ซื้อมาตอนไปทริปเกาหลีถ้าอีกอันหนึ่งก็อาจจะเห็นว่าเห่อไปในทริปเกาหลีแล้วเนาะอันนั้นก็ไม่ต้องเอามาเห่ออันนี้เป็นแว่นตาที่ซื้อมาที่เดอะมอลล์บางกะปิ400เกือบ500นะคะกันแดดได้โอเคแล้วลายมันสวยอะ่ะ คือมันเป็นรูๆอย่างเงี้ยก็หาได้ทั่วไปต่อมานะคะมาที่อย่างสุดท้ายแล้วนะคะคอแห้งมากๆใครฟังมาถึงตอนนี้ลองเม้นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคือแก้วอึดถึกทนมากจริงๆพูดจนคอแห้งแล้วที่รองเท้ามีทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะคะคู่นี้ซื้อมา100บาทนะอันนี้มันเป็นห้างที่มันติดกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะเป็นแบบนี้อันนี้ทำไมถึงซื้อมาไปงานของคามาเสร็จที่แก้วขึ้นเวทีสักพักหนึ่งขึ้นเวทีไป7นาทีนั่นแล้วกลับมาคือยังไม่ได้กลับไปเดินเล่นเซ็นทรัลลาดพร้าวกับเพื่อนแต่ว่าใส่ส้นสูงไปคู่ที่แก้วเคยเห่อไปครั้งที่แล้วคือใส่ดีมากแต่ว่าคือมันเดินเยอะไงแก้วก็เลยซื้อให้มันเตี้ยๆแล้วก็เปลี่ยนเดินเพื่อช้อปปิ้งนะคะเข้าไปเดินซื้อรองเท้าก็เลยได้คู่นี้มาอันนี้เป็นรองเท้าส้นสูงเจอที่ ตะวันนา400กว่าบาทแต่ว่าไปเจอที่ยูเนียนมอลล์200กว่าบาทก็เลยซื้อมานะคะนี่เป็นคู่นี้ฟิงมากเป็นรองเท้าสีทองทองแบบนี้นะคะแต่แก้วรู้สึกว่าใส่แล้วมันเจ็บพอใส่เดินแล้วมันรู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะพอซื้อมาแล้วอะนั่นแหละมันยังไม่นิ่มพอแต่ว่าซื้อมาเผื่อแบบมีโอกาสต้องใส่อะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาแล้วก็เลือกสีทองเพราะว่ามันใส่แล้วมันขับเท้าให้เราดูเท้าขาวดีนะคะแล้วก็คู่นี้ก่อนอันนี้ซื้อมาจากตะวันนานะคะเป็นรองเท้าที่มันเป็นส้นเตี้ยๆแบบนี้อันนี้ซื้อมา150มั้งนะคะถูกดีนะคะซื้อมาต่อมานะคะมาที่ร้านสุดท้ายถ้าใครที่ติดตามแก้ว Vlog ตลอดเวลาก็จะรู้ว่าหลังจากที่เราแยกกับเพื่อนเราก็ไปทำรองเท้าคู่นี้มานะคะนี่มาเป็นกล่องอันนี้เป็นร้านที่อยู่โซนรองเท้านะคะของยูเนียนมอลล์ถ้าใครอยากรู้โซนก็ลองไปดูแก้ว Vlog มันจะดูรู้อะถ้าใครเดินก็จะดูรู้ว่ามันอยู่โซนไหนนะคะนี่เป็นรองเท้าคู่นี้คือใส่ดีมากนะคะชอบมากเลยนะคะแอบเบี้ยวนิดหนึ่งนะคะนี่นะคะเป็นรองเท้าส้นสูงที่สูงแบบแก้วใส่แล้วแก้วชนะเลิศแต่แก้วเพียวมากนะคะถ่ายรูปออกมาแล้วแก้วดูสูงเป็นผู้หญิงที่สูงสัก170 180ได้เลย180นี่ก็เกินไป175ได้เลยอะจาก160ก็ต่อไปอีกแบบ15เซนได้อะคือชอบที่มันสูงข้างหน้าด้วยไงมันจะทำให้เราไม่เมื่อยเท้าจนเกินไปแต่ว่าอันนี้ใส่แล้วเพื่อนก็พยุงนะ600 199 บาท แพงนิดหนึ่งแต่ว่าแก้วคิดว่ามันใส่ดีน่าจะใส่คุ้มนะคะ คือแบบมันใส่ในชีวิตประจำวันไม่ได้หรอกคือแบบมันต้องใส่ไปงานหรือว่าไปอะไรแค่แป๊บๆแบบเพราะมันสูงไปนะคะสูงอันนี้คือพูดแบบนานมาก แต่ว่าก็คงไปตัดคลิปให้ดูง่าย แล้วก็สะดวกรวดเร็วกว่านี้นิดนึง ถ้าใครดูจนถึงตอนนี้ก็เม้นกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแก้วนิดนึงนะคะ เพื่อให้การทำคลิปของเราเจริญเติบโตแล้วมีคลิปออกมาเรื่อยๆ เพราะว่ากำลังใจจากทุกคนคือไม่มีคนดูเราก็ไม่รู้จะทำทำไม ไม่รู้จะมาเห่อทำไมเห่อให้ใครดู ชอบเสื้อผ้าตัวไหนหรืออะไรยังไงก็ลองเม้นกันดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เมาส์มอยกันได้เต็มที่เดี๋ยวเจ้จะมาตอบนะคะ ตอบทุกอันเลยถ้าเห็นนะ ถ้าอันไหนที่แบบผ่านๆไปก็คือมันตอบไม่ได้หรือบางทีไม่เห็นอะไรอย่างงี้ขอโทษด้วยนะคะ ก็นะคะอันนี้คือเสียงอาจจะแบบแห้งลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะแบบ แกจะไปแล้วนะแกจะไปแล้วนะอันนี้ก็เยอะเกินนะคะ โอเค วันนี้ลากันไปเท่านี้ดีกว่าเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย